สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 5 เดือน 7 ปี 68 นะครับผม สูตรนี้ หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วเมื่อวานนี้ผมไม่7นะ ไม่มี7มาสักหน่อยเลยทุกคน นะ ไม่เข้าเลยเมื่อวานเนี่ย หลุดกี่งวดละ2งวดแล้วเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะ ก็มาตามมันต่อนะครับผมนะ ถ้าพี่ๆอยากจับ ย้อนหลังนะอยากจับย้อนหลัง ก็เอา7ได้นะ สูตรก็มา7อยู่ แต่ว่าวันนี้ขอเอา3แล้วกัน3นะครับก็จะมี3 1 3 7 3 8 3 9 3 6 3 0 3 5 3 2ไม่มีแต่3 4นะกับ3 3 3แน่นอนวันนี้ขอให้มาแล้วกัน ขอให้หลุดแค่2งวดนั่นแหละ รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นพิเศษนะ พิเศษกับปกตินี่แหละ2ฮานอยนี่แหละทุกคนนะมี3มาแน่นอน ตัวเน้นนะครับก็จะมี37 38 37 38 31 37 38 31แล้วก็3 6กับ0 0 0ก็ได้มา อ่ะนี่แหละตัวเน้นนะครับ4หางเนาะ31 37 38แล้วก็30นะครับ3ฮานอยนะพิเศษปกติ แล้วก็ VIP นะ3นอยวันนี้ขอให้มี เลข3มา สำหรับแนวทางนะครับผมแล้วก็ จบไปแล้วมีเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ